และยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สวนชัยรายการกระโดดโลดเต้นนะครับช่อง Super Model Networks หนึ่ง สาม และ สิบ บรรยากาศในวันนี้นะครับสนุกสนานมากเลยครับคุณหมอครับนะครับอยากให้พูดถึงเรื่องของการประกวดนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในฐานะนะครับที่เราเป็น host นะครับแล้วก็มีคนมาจากทั่วโลกมาที่เมืองไทยครับคุณหมอครับ
ก็ เริ่มแรกก็ได้ข่าว ตัวเองก็ได้ข่าวว่าการประกวดเนี่ยใช้เวลาเตรียมการสั้นมากเลย
ครับ
ตตัวผมเองเนี่ยก็รู้ว่าจะต้องไปเป็นกรรมการเนี่ยในช่วงสัก
ครับ
ก่อนประกวดนางสาวไทยเนี่ยมิสไทยไทยแลนด์ทัวริซึมเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ ครับ
สักสองอาทิตย์ตอนแรกก็ว่าวันที่เขาจะประกวดนี่ปรากฏว่าผมต้องเดินทางไปต่างประเทศ
อ๋อครับ
แต่ปรากฏว่าเขาเลื่อนปรากฏว่าเขาเลื่อนเขาเลื่อนมาเออทำให้เราก็ได้เป็นกรรมการตัดสินอ่าโล่งหน่อย
เพราะว่าคุณหมอเดินทางอ๋อ ครับ โล่งหน่อยครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าให้เตรียมตัวนะ
ครับ
เอ่อเป็นกรรมการตัดสินประกวด Miss World ด้วยช่วงช่วง Miss World ด้วยช่วงแรกก็
ครับ อ๋อ
ก็ก็เหมือนกันก็เดินจะเดินทางไป
ครับ ครับ
ไปอังกฤษ
ครับ
นะฮะในในที่สุดก็เลื่อนเลื่อนมาแล้วก็
ครับ
เรียกว่า เทเอ่อยกเวลาให้กับการประกวดครั้งนี้การเป็นกรรมการครั้งนี้ครับ
ถือว่าเป็นนะครับ การประกวดที่โชคดีนะครับที่ได้คุณหมอปิตินะครับเข้ามานะครับร่วมเป็นนะครับหนึ่งใน judgment หนึ่งในคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับนะครับในฐานะที่คุณหมอเดินทางไปทั่วโลกบ่อยๆ
ครับ
ในฐานะนะครับที่เที่ยวนี้นะครับคนทั่วโลกมาที่เมืองไทย
ครับ
นะครับคุณหมอครับอยากจะเชิญชวนให้ครับให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยยังไงบ้างครับ
ก็ ผมว่าเมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองที่เรียกว่ามีธรรมชาติสวยงามนะ
ใช่ครับคุณหมอครับ
แล้วก็แต่ละที่แต่ละภาคเนี่ยก็มีวัฒนธรรม แล้วก็มีภูมิภูมิประเทศซึ่งแตกต่างกันนะก็ผมว่า
ครับ ครับ
ภาคใต้ก็มีหาดทรายสวยงามไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสมุย
เห็นด้วยสวยมากเลยก็บอก
พังงานเกาะเต่ามีแหล่งดำน้ำอะไรเรียกว่าสวยหมดอะนะ
ครับ ครับ
ภาคเหนือก็จะมีอารยธรรมมีภูเขามีน้ำตกภาคอีสานก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวภาคด้วยทุกภาคมีหมดนะ
ครับ ครับ ครับอือหือ
ซึ่งผมว่า ก็มันสวยอ่ะก็ไปเที่ยวซะ
อืม นะครับใช่ครับคุณหมอครับนะครับคุณหมอคิดยังไงมาครับเนื่องจากคุณหมอเป็นคนที่เดินทางไปรอบโลก
นะไม่ต้องคิดมาก <laughs> ก็ เออ
นะครับ นอกจากหิมะอย่างเดียวแล้วนะครับอะไรที่เมืองไทยทั่วโลกมีแล้วเมืองไทยไม่มีบ้างครับ
ผม อืม ทั่วโลกมีแล้วเมืองไทยไม่มีเหรอ
<laughs> ยกเว้นหิมะอย่างเดียวนะครับ
หิมะใช่ไหมหิมะแล้วก็ภูเขาที่มีหิมะเราไม่มี
ไม่มี
เออใช่ไหมเกี่ยวกับหิมะนี่ไม่มีหมดใช่ไหม
ครับ เออเออแต่ว่าอย่างอื่นเรามีหมดเลยนะคุณหมอ
แล้วก็ อย่างอื่นเรามีหมด
ครับ
อืมแล้วก็เรียกว่า ผลไม้เมืองหนาวเราก็ไม่มีใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะแต่ละประเทศเขาก็จะมีดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีของเขาแต่เมืองไทยเราเนี่ยน้องน้องเอ่อสมมติเราไม่มีหิมะแต่เรามีอย่างอื่นแทน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เรามีคนที่จิตใจดีมีรอยยิ้มมีความเป็นกันเองก็อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กลับมาเหมือนแบบเดิมนะทุกหมายถึงว่ามีความสุขหมายถึงว่าคนไม่ต้อง
เนาะมีความสุข ครับ
ไม่ต้องฆ่าฟันกันแบบตอนนี้เนาะ
ครับนะครับ
นะผมอยากให้เหมือนเรียกว่าอยากให้เมืองไทยพวกเรานี่รักกันมากๆแล้วก็มีความปลองดองอะไรที่อโหสิได้ก็อโหสิเถอะ
ใช่ครับ ครับ
นะ
ให้มันผ่านไปเนาะคุณหมอ
เออให้มันผ่านไปโลกเราจะอยู่ได้ด้วยความเมตตาเมตตาธรรมเนี่ยเป็นสิ่งค้ำจุนโลกนะครับก็
นะครับ นะครับ ใช่ครับ ครับในไหนช่วงต่อไปมันจะเป็นช่วงของ
ครับ
greeting season นะครับปีใหม่นะครับเอ่อนะครับวันวาเลนไทน์นะครับอยากให้คุณหมอนะครับฝาก
ครับ
greeting ท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับอวยพรให้ท่านผู้ชมปีใหม่ด้วยครับ
ครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะเรา ก็จงดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะ
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่ติดตามรายการ Super Model ทุกคนเลยนะ
ครับ ครับ
จงมีความสุขความเจริญคิดอะไร
ครับ ครับ
ก็ในสิ่งที่ดีก็ขอให้สมความปรารถนา แล้วก็ร่ำรวยเฮงๆ ตลอดปี สองพันสิบสาม นะครับ
ครับนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอปิติอีกครั้งนะครับที่เข้ามาร่วมรายการกับเรานะครับหวังว่าคุณหมอนะครับเข้ามานะครับเยี่ยมรายการเราบ่อยๆบ้างนะครับมีมีประโยชน์นะครับมากๆเลยนะครับแล้วก็พบกับผมใหม่นะครับกีรติอนันต์ชวนชัยนะครับทางช่อง Super Model Networks หนึ่ง สาม และ สิบ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ เยี่ยมครับ